ว่ามีแนวคิดมาจากอะไร
จาก
ในหนังสือเนี่ยน่าจะมี
อ๋อถ้าเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับ
อ๋อเหรอ
ก็หลักๆก็คือเอาของที่มีอยู่แล้วมาใช้ประโยชน์ส่วนหนึ่งมากกว่า
อ๋อของที่มีแล้วไม่ใช่ประโยชน์ แต่เอาไปของอย่างเดียวธีมแบบกลุ่มเดียวกัน
ก็คือมีผู้บริจาคแล้วแบบเป็นอะไรที่มันเหมาะสมแล้วหลวงพ่อมีแนวคิดเป็นศิลปะด้วยอะไรครับ คือมันก็เหมือนกับว่าใช้ของที่แบบไร้ค่าเหมือนไร้ค่าอย่างในความรู้สึกของคนนะครับ
แต่ไม่ไร้ค่านะมันแบบว่า
ดูไม่ไร้ค่าเลยนะครับ
ชมสังคโลก
ไม่จะมา
เอามาฝังแบบไม่ไร้ค่าเลยอ่ะดู
เก่า
ก็ยิ่งพอทำมันก็เลยยิ่งมีค่า
แบบ
ๆ
ขึ้นไปอีก
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
เพิ่มขึ้นนะฮะ
อ๋อ ผสมผสานศิลปะฮะงดงาม สวยครับ
มันก็มีทั้งหินทั้งหินกาบทั้งเพชรพลอยทั้ง
อ๋อใช่ฮะ อ๋อ
ถ้วยชามเบญจรงค์มันไม่ได้แบบว่าเป็นแค่อย่างใดอย่าง
แต่ไม่ได้แนวศิลปะของประเทศใดประเทศหนึ่ง
อ๋อไม่ครับ
เกิดขึ้นมาใหม่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ท่านเป็นศิลปินอยู่แล้วครับ
อ๋อ
หลวงพ่อเคยเป็นศิลปินมาก่อน
หมายถึงเจ้าท่านเจ้าอาวาสนี่ใช่ไหม
รองเจ้าอาวาส
รองเจ้าอาวาสเหรอครับท่านชื่ออะไรนะฮะ
หลวงพ่ออำนาจโอภาโสครับ
หลวงพ่ออำนาจ
โอภาโส
โอภาโส
แต่ว่าถ้าเป็นก่อนบวชนี่เป็นฆราวาสท่านชื่ออำนาจกันประชา
อ๋อฮะ
ครับ
เป็นศิลปินเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ก็สามารถลองเข้าไปเจอในเว็บไซต์ได้ครับมีชื่อท่านอยู่เหมือนกัน
เว็บไซต์อะไรครับผม
อะไร
อำนาจพิมพ์คำว่าอำนาจใน Google ก็ได้ไหมฮะอำนาจอะไรนะฮะ
อำนาจโอภาโส
โอภาโสอำนาจโอภาโสนะฮะ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะได้รู้ประวัติอะไรด้วยหลายๆอย่างใช่ไหม
แต่ว่าถ้าอยากรู้ประวัติวัดก็จะพิมพ์คำว่าผาซ่อนแก้วครับ
ผาซ่อนแก้ว ครับผมขอบคุณนะครับ
จะเป็นประวัติของวัดนั้น
ขอบคุณครับ